7 อาหารที่ไม่ควรเก็บในช่องฟรีซจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตู้เย็นมีหน้าที่หลักในการเก็บรักษาและยืดอายุอาหาร อย่างไรก็ตาม ยังมีอาหารบางอย่างที่ไม่ควรเก็บไว้ในตู้เย็น เนื่องจากอุณหภูมิต่ำสามารถเปลี่ยนรสชาติและคุณภาพดั้งเดิม ซึ่งอาจอันตรายต่อสุขภาพได้ ที่สำคัญคือ มีบางอย่างที่ห้ามใส่โดยเด็ดขาด เพราะอาจเกิดเพลิงไหม้หรือระเบิดได้ อาหารเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ คืออาหารที่อุดมไปด้วยแป้ง ไม่ควรเก็บอาหารประเภทแป้ง เช่นเกี๊ยวหรือขนมปังไว้ในตู้เย็น เพราะอุณหภูมิเย็นสามารถเปลี่ยนเนื้อสัมผัสและรสชาติอาหารได้ อาหารประเภทนี้เปลี่ยนแปลงและสูญเสียความชื้นได้ง่ายในอุณหภูมิเย็น ทำให้แข็ง แห้ง และบางชนิดก็อาจเกิดเชื้อราได้ค่ะ ทางที่ดีควรเก็บอาหารเหล่านี้ไว้ที่อุณหภูมิห้อง ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดและแห้ง ในกรณีที่จำเป็นต้องเก็บรักษาไว้เป็นเวลานาน สามารถพิจารณาเก็บไว้ในตู้เย็นได้ แต่ต้องคำนึงถึงการรักษาคุณภาพและรสชาติของอาหารด้วยค่ะ อาหารชนิดที่2นั่นก็คือพวกมะเขือเทศ พริกหยวก มันฝรั่ง ผักและผลไม้บางชนิดอาจไม่เหมาะที่จะเก็บไว้ในตู้เย็น โดยทั่วไปแล้วจะมีพวกมะเขือเทศ พริกหยวก และมันฝรั่ง ผักทั้ง3ชนิดนี้ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ในที่แห้งและเย็นเพื่อรักษาคุณภาพอาหารให้ดีที่สุด สำหรับมะเขือเทศ อากาศเย็นสามารถทำลายผนังเซลล์ได้ ส่งผลให้ผิวมะเขือเทศเปลี่ยนเนื้อสัมผัส ผิวเรียบจะเหี่ยวย่น หรือแม้แต่เกิดจุดด่างดำปรากฏขึ้น สำหรับพริกเขียวยิ่งเก็บในตู้เย็นนานเท่าไหร่ ก็จะเละหรือดำมากขึ้นเท่านั้น สำหรับมันฝรั่งจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลต่อรสชาติดั้งเดิม อาหารชนิดที่3นั่นก็คือผลไม้เมืองร้อนค่ะ เช่นเดียวกับผัก3ชนิดที่กล่าวมาข้างต้น ยังมีผลไม้เมืองร้อนบางชนิดที่ไม่ควรและไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ในตู้เย็น เช่น กล้วย มะม่วง มะละกอ ทุเรียน สาเหตุเป็นเพราะอุณหภูมิในตู้เย็นอาจทำให้ผลไม้เหล่านี้สูญเสียกลิ่นและความหวานไปอย่างมาก ยังทำให้ใช้เวลาในการสุกนานขึ้น และเสียหายได้ง่ายอีกด้วย ทางที่ดีควรเก็บผลไม้เหล่านี้ไว้ข้างนอก เพราะพื้นที่แห้งและโปร่งจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกว่าอุณหภูมิต่ำในตู้เย็น และ4ค่ะก็คืออาหารที่มีส่วนผสมที่เป็นผง ส่วนผสมที่เป็นผงเช่น ผงกาแฟ ผงชา ผงธัญพืช แป้งสาลีเป็นต้น ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ให้ห่างจากแสงโดยตรง และเก็บไว้ในถุงหรือกล่องที่ปิดสนิทเพื่อป้องกันความชื้นและฝุ่น แป้งจะชื้นและเป็นก้อนได้ง่ายเมื่อเก็บในตู้เย็น ไม่เพียงเท่านั้น หากไม่เก็บในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิท แป้งยังสามารถดูดซับกลิ่นจากอาหารอื่นๆได้ และส่งผลให้แป้งเปลี่ยนรสชาติ และความอร่อยก็ลดลงด้วย และอาหารที่ไม่ควรแช่ในช่องฟรีซตู้เย็นก็คือ 1. เครื่องดื่มอัดลม การเก็บน้ำอัดลมไว้ในช่องฟรีซไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ไม่ว่าจะบรรจุในขวดพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม หรือขวดแก้ว เนื่องจากเมื่อถูกแช่แข็ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำอัดลม สามารถสร้างแรงดันได้มาก และระเบิดได้ง่าย ซึ่งส่งผลร้ายแรงหลายประการตามมา ในกรณีที่ต้องการทำให้น้ำอัดลมเย็นอย่างรวดเร็ว สามารถแช่เครื่องดื่มในถังน้ำแข็ง และเติมเกลือลงไปเล็กน้อย วิธีนี้ได้ผลและปลอดภัยกว่ามากค่ะ 2 ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่นเดียวกับน้ำอัดลม ควรหลีกเลี่ยงการใส่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่องแช่แข็ง นอกจากอุณหภูมิที่เย็นเกินไป สามารถทำลายโมเลกุลในเครื่องดื่มได้แล้ว เบียร์และไวน์ที่วางในช่องแช่แข็งอาจจะระเบิดได้ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงแรงดัน ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง 3. น้ำแข็งแห้ง ไม่สามารถวางในช่องแช่แข็งได้เช่นกัน เนื่องจากเมื่อวางในพื้นที่ปิด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากน้ำแข็งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ และช่องแช่แข็งเป็นพื้นที่ที่กันอากาศเข้าได้อย่างมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือการระเบิดได้ง่ายค่ะ ใครยังเก็บอาหารเหล่านี้ไว้ในตู้เย็นหรือช่องฟรีซให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ